ที่ผมอยากได้ตู้ลิ้นชักเก็บเครื่องมือใบนี้เพราะว่าสมัยก่อนนะผมเคยสั่งตู้ลิ้นชักมา 2 ใบครับมาลองใช้เองเพราะเห็นว่ามันราคาถูกดีนะครับใบละ 3,000 กว่าบาท 2 ใบก็ 7,000อะนะแต่พอมาถึงทำไมมันเล็กจังวะอย่างว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามราคาเนอะเนี่ยครับผมจะเทียบให้ดูว่าเขาจะเตี้ยกว่าตื้นกว่าเหล็กบางกว่า พอเห็นเขาวางคู่กันแล้วจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมราคาถึงต่างกัน รวมถึงระบบต่างๆที่เขาให้มาก็จะไม่เท่ากันครับตัวนี้จะมีระบบล็อกตู้ลิ้นชักได้ด้วยเหมาะกับบริษัทหรือคนที่ต้องทำงานในพื้นที่ส่วนรวมเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะป้องกันคนที่มาหยิบใช้เครื่องมือโดยที่ไม่บอกเราอะเนอะด้านข้างก็จะเป็นแผงเหล็กสำหรับแขวนเครื่องมือเพื่อนๆสามารถซื้ออุปกรณ์ตัวแขวนสีแดงๆเนี่ยมาติดตั้งเพิ่มได้ครับผมจะเน้นแขวนของที่ไม่แกว่งไปมานะครับเพราะเผื่อไว้ตอนเข็นเนี่ยจะได้ไม่มีเสียงเครื่องมือกระทบกับตู้นะครับและตัวแขวนเขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบครับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถสอบถามได้นะส่วนอีกด้านของตัวตู้เนี่ยก็จะมีแผงเหล็กเหมือนกันครับทำให้ด้านข้างของตู้ใบนี้ถูกใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดเลยเนี่ยครับผมก็จะเน้นแขวนของที่ไม่ร่วงง่ายแล้วก็ไม่แกว่งไปมาให้เกิดเสียงดังด้วยและอีกหนึ่งความต่างของตู้ลิ้นชักดีๆก็คือเหล็กเขาจะหนาและทำสีมาอย่างดีครับรองรับน้ำหนักได้เยอะเวลาใส่ของไปมากๆเนี่ยลิ้นชักก็ยังทำงานได้ลื่นดีอยู่ครับผมลองเปิดปิดไปมาแล้วรู้สึกเบามือมากๆเลยส่วนตัวแล้วตู้ลิ้นชักพวกนี้ผมจะเอาไว้เก็บพวกเครื่องมือชิ้นเล็กๆที่มีจำนวนเยอะๆเช่นประแจไขควงดอกสว่านดินสออะไรแบบนี้และทุกชั้นก็จะมีโฟมรองเครื่องมือมาให้ด้วยครับด้านบนหลังตู้เขาก็จะแข็งแรงพอที่จะไว้ทำโต๊ะทำงานได้เลยเขาจะมีอยู่มุมหนึ่งที่ปั๊มเป็นรูปปากกาจับชิ้นงานเอาไว้ผมคิดว่าเขาน่าจะอยากให้ติดตั้งปากกาจับชิ้นงานตรงมุมนี้ครับผมว่าคุณพ่อบ้านที่ไม่ได้อินกับงานช่างมากๆจนมีเครื่องมือเต็มบ้านน่ะได้ตู้ใบนี้ใบเดียวก็น่าจะพอเก็บเครื่องมือแล้วนะครับแถมยังได้โต๊ะทำงานไปในตัวด้วยแล้วเขาก็สวยพอจะเป็นของแต่งโรงจอดรถได้เลยนะผมว่าและพิเศษกว่านั้นคือเพื่อนๆที่ซื้อสินค้า Workpro ทุกๆยอด 299 บาทนะรับสิทธิ์ลุ้นทองคำและสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปเลยนะครับ1สิทธิ์เขาจะมี QR code ติดอยู่ที่ packaging ของผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อนๆสแกนและลงทะเบียนได้เลยครับแล้วเขาก็จะจับรางวัลทุกเดือนครับเดือนละครั้งเริ่มตั้งแต่กันยา 68 จนถึงกุมภา69 เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ